ลงกันไปที่สถานการณ์ในภาคใต้ที่ยังคงเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดก็ได้เกิดเหตุคนร้ายยิงครูโรงเรียนบ้านตันหยงลุโละจังหวัดปัตตานีเสียชีวิต ขณะที่วันเดียวกันก็ยังได้เกิดเหตุลอบวางระเบิดทหารพลานชุดลาดตระเวนที่อำเภอยะรัง แต่โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังรับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตบนถนนภายในหมู่บ้านหมู่หนึ่งตำบลตันหยงลุโละที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิต ทราบชื่อคือนายนพดล ศศิมณฑลอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นครูชำนาญการสอนวิชาภาษาไทยและดนตรี โรงเรียนบ้านตันหยงลุโละถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นเข้าที่ศีรษะจำนวนสองนัด ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่สอบสวนทราบว่าขณะที่ผู้ตายขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเดินทางไปโรงเรียนตามเส้นทางที่เกิดเหตุ โดยมีเด็กนักเรียนของโรงเรียนนั่งซ้อนท้ายมาด้วยหนึ่งคน เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีคนร้ายสองคนขับรถจักรยานยนต์ตามประกบยิงจนเสียชีวิต ส่วนเด็กนักเรียนปลอดภัย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ตายและทราบว่าผู้ตายจะใช้เส้นทางดังกล่าวเป็นประจำ จึงฉวยโอกาสในการก่อเหตุขึ้นค่ะ